สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับ ประจำ วันเสาร์ที่ สิบแปด นะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ก่อนอื่นเรามาดูนะครับ สรุปทีมชาติสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ไม่ได้มานะทำคลิปเลยนะครับ เพราะว่าเป็นพักเนาะพักสัปดาห์พักที่เตะทีมชาติกันนะครับ แต่ว่าในกลุ่มนะครับก็ยังให้แนวทางเอาไว้นะครับ ก็ นะตั้งแต่วันจันทร์ก็ยังสามารถทำกำไรกันไปได้สำหรับรอบหัวค่ำนะครับ รอบดึกก็ นะครับยังทำกำไรกันไปต่อเนื่องครับ จันทร์อังคารนะครับ สูงแรกสูงแรกนะครับ นะวันพฤหัสวันพุธมีน้อยนะครับ ก็เว้นไปพักไปหนึ่งวันนะครับ วันพฤหัสมา ก็นะครับ พอยังพอมีกำไรกันอยู่นะครับ แต่เมื่อวานนี้หนักเลยนะครับ เมื่อวานเจลีก นะครับเจลีกลีกขนมของเรานะครับมานะประจำกลุ่มพาตายคู่เลยนะครับศูนย์ศูนย์คู่เลยหนักเลยหลับแต่วันเลยทีนี้ แล้วก็เหมือนแกล้งกันครับ พอตกมาตกค่ำนะครับ คู่ประมาณทุ่มหนึ่งมั้งอินโดนีเซีย หลังจากนั้นมาสูงแรกยาวเลยครับ เข้าเบรกสูงแรกยาวห้าคู่หกคู่ นะครับ จนยันคู่สุดท้ายนะครับ คู่สุดท้ายก็ชนะสูงแรกสูงเต็มไปนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับเข้ากลุ่มนะครับ มีแนวทางสูงแรกสูงเต็มนะครับ ทุกวันนะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ทักทายแอดมินเข้ามาได้นะครับนะมาเชียร์ด้วยกันนะ บางวันอาจจะไม่ได้มาลงแต่ว่ายังไงเสาร์อาทิตย์นี้จะพยายามนะครับ ลงทุกอาทิตย์นะครับ ที่มีลีกใหญ่เตะนะ นะครับ ส่วนสมาชิกที่บาดเจ็บไปเมื่อวานนี้กับทางด้านของคู่ของญี่ปุ่นนะ เช้านี้ในกลุ่มนะครับ ก็พาเอาคืนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ คู่แปดโมง นะเม็กซิโก เอกวาดอร์อะไรต่างๆ นานานะครับ จนนะครับรอบเที่ยง นะครับ ก็นะเอาคืนทบต้นทบดอกกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้าหก คู่นะครับ ส่วนวันนี้ครับ ส่วนวันนี้เราไปดูกันที่คู่ของ อ่า นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ เป็นอีกอ่าอังกฤษพรีเมียร์ลีกนะ เตะกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ หรือหกโมงครึ่งเนาะ คู่ระหว่าง นอตติงแฮมฟอเรสต์ นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีนะครับ สถิติพบกันคู่นี้ นะครับ ในพรีเมียร์ลีกนะครับ หก นัดหลังสุด เป็นทางด้านของนะครับอ่า นอตติงแฮมฟอเรสต์ เจ้าบ้านเอาชนะไปได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ นอกนั้นก็จะเสมอเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ เสมอไปสามครั้งแล้วก็แพ้ไปสองครั้งนะครับนะ นะครับ ก็งานนี้ก็ดูทรงแล้วก็ไม่ง่ายไม่ยากนะครับสำหรับเชลซีนะ ทางด้านฟอเรสต์นะครับผลบาผลงานการเล่นเป็นทีมเหย้า นะครับก็ยังดูไม่ค่อยดีนะครับหกนัดหลังสุดก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับผลงานการเจอทีมอื่นๆก็ทีมใหญ่เจอทีมใหญ่อย่างเวสต์แฮมอย่างเคยเชลซีก็แพ้ไปชนะไปแค่นัดเดียวลูกเดียวนะครับลูกเดียว นะครับแพ้เวสต์แฮมไปถึงสามประตูนะครับ นะ แล้วก็ทางด้านของเชลซีนะครับการเล่นผลงานเล่นเป็นทีมเยือนนะครับก็ นะในการเล่นเป็นทีมเยือนหกนัดหลังนี่ก็ชนะไปสามแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับเสมอหนึ่ง นะก็ประมาณนี้นะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นการเล่นเยือน ก็เอาดูเฉพาะในพรีเมียร์ลีกก็แล้วกันเนาะประมาณนี้ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นะครับถ้าผลงานในลีกนะครับเชลซี หกนัดหลังสุดก็ชนะได้แค่สามครั้งเท่านั้นนะครับ ชนะได้แค่สามครั้งเท่านั้นแล้วก็แพ้ไปสองนะครับแพ้ให้กับไบรตัน แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนะ เสมอเบรนท์ฟอร์ดเสมอ พาเลซนะครับเสมอพาเลซนี่เสมอ ศูนย์ศูนย์ ซะด้วยนะครับ ส่วนของ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ นั้นนะครับผลงานหกนัดหลังสุดในลีกก็ ยังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้ไปถึงสี่นะครับเสมอได้แค่สอง การเจอทีมใหญ่ก็ไม่รอดสักรายนะครับ มาดูราคากันบ้างนะครับทางด้านราคา นะก็ราคา ออกมาแบบนี้นะครับทางด้านราคาพูลนั้น ให้เชลซีนั้นมีโอกาสที่จะชนะอยู่นะครับแล้วก็แฮนดิแคป นะครับราคาตอนนี้ไหลลงมาเป็นราคาปอแล้วนะครับไหลมาเป็นราคาปอแล้วต่อปอนะครับ เชลซีนะครับแล้วก็ สูงเต็มเวลาอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาหน้าเว็บกัน สำหรับราคาหน้าเว็บนั้นนะครับก็เป็นราคา ล่าสุดเชลซีนะครับ ต่อปอนะครับต่อปอใน นะครับแล้วก็สูงเต็มเวลาอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ราคาพูลนะครับพูลเสมอจ่ายสอง พูลเสมอจ่ายสูงถึง สามจุดหกสาม นะครับ แล้วก็ให้ราคาเชลซีชนะเนี่ยมาสูสีนะครับกับทางด้านของ Nottingham Forest นะครับสังเกตได้ว่าจากราคาเปิดนะครับเปิดมาราคา ศูนย์จุดห้า นะครับนั่นหมายความว่าเชลซีจะต้องชนะหนึ่งลูกขึ้นไปนะครับต้องชนะหนึ่งลูกขึ้นไปเนาะ นะครับ แต่ว่าราคาไหลลงนะครับราคาไหลลงตอนนี้นะครับโมเมนตัมเทมาทางด้านของ Nottingham Forest ไม่ใช่ ราคามันปรับลงก็แปลว่านะครับคนไป นะครับ อยู่ทางฝั่งเชลซีเยอะเนาะประมาณนี้ นะครับ เจ้าก็เลยปรับลงมาให้เป็นราคาปอเพื่อจูงใจ นะครับ จูงใจให้นะครับไหลมาทาง นอตติงแฮม ฟอเรสต์ บ้างนะครับ นะ ก็จากสถิติที่ผ่านมานะครับ จากสถิติที่ผ่านมานั้น เชลซีนะครับ การมาเจอกับ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ นี่ก็ถือว่าเป็นงานหนักสำหรับเชลซีเลยนะครับ กลับไปดูกันอีกทีนะครับ นะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ ถ้าเป็นปีหลังๆเนี่ย อย่างปี สองพันยี่สิบสาม มีแค่สองครั้งที่ออกสกอร์สูงนะ มีแค่สองครั้งที่ออกสกอร์สูง แถมชนะก็ชนะไม่ขาดนะครับ ชนะได้แค่ ชนะได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ชนะได้แค่ครั้งเดียว นะครับ อ่า สามประตูต่อสองออกสกอร์สูงนะครับ ชนะได้ลูกเดียว นะครับ นอกจากนอกนั้นนะครับ ที่ชนะก็ชนะแค่ หนึ่งศูนย์ นะครับ ชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็เป็นเสมอ เนาะ เพราะฉะนั้นมันจะสอดคล้องไปกับสถิติ มันก็จะสอดคล้องไปกับทางด้านราคา นะครับ พอเราย้อนกลับมาดูนะครับ ก็ ประมาณนี้ แล้วก็ฟอร์มของเชลซีนะครับ ก็ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะ เจอทีมอ่อนก็อ่อนตาม เจอทีมแข็งก็เล่นเก่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับ ถ้าวิเคราะห์จากราคาแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าทางด้านของ Nottingham Forest นะครับ มีโอกาสที่จะนะครับ ยันเสมอกับทางด้านเชลซีเอาไว้ได้นะครับ มีโอกาสที่จะยันเสมอเชลซีเอาไว้ได้ เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยขอสวนแนวทางนะครับ ขอสวนแนวทางตัวเองหน่อย นะครับ เชื่อว่าสูงเต็มเวลาเนี่ยไม่น่าจะเกิน สาม ประตูนะครับ เพราะฉะนั้น ผมขออยู่ฝั่งต่ำนะครับ สวนต่ำเชลซีนะครับ คู่นี้ สองจุดเจ็ดห้า ที่ราคา ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับ สวนต่ำนะครับ เชื่อว่าไม่น่าจะมีสกอร์เกิน สาม ประตูสำหรับ คู่นี้นะครับ แล้วก็นะครับ แล้วก็ นะครับ ขอ นะครับ ไป ไปยังไงดี <laughs> นะ มันก็ ถามว่าชนะไหม มันก็มีโอกาสชนะนะครับ มีโอกาสชนะ แต่ก็อย่างว่าแหละ มันก็ นะ ฟอเรสต์ มันก็เล่นไม่ค่อยจะดีนะครับ เชลซีก็พอๆกัน เอางี้ นะครับ ขอไปอยู่ฝั่งเชลซีนะครับ ราคาปอก็แล้วกันนะครับ บอลเต็งนะครับ ขอลอง เอ่อ ขอต่อเชลซีที่ราคาปอ นะครับ ลุ้นขอให้ชนะ หนึ่ง ประตูนะครับ ก็ตัวผู้เล่นอะไรก็อาจจะดูดีกว่าเนาะนะครับ ขอให้ชนะเพียงแค่ หนึ่ง ประตูเท่านั้นนะครับ ก็จะนะครับ ก็จะทำกำไรทันทีนะครับ แล้วก็จะเข้าทางกับแนวทางที่เราสวนต่ำไปด้วยนะครับ นะ งั้นเดี๋ยวเย็นนี้นะครับ มาลุ้นกันนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ สรุปอีกทีนะครับ วันนี้ผมเลือกลงทุนนะครับ สวนต่ำ สองจุดเจ็ดห้า นะครับที่ราคา ศูนย์จุดเก้าเจ็ด และนะครับต่อเชลซีที่ราคาปอ นะครับเดี๋ยวไป สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเริ่มเตะคู่นี้ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับส่วน เพื่อนๆนะครับก็ถ้ามีความคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ที่คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง The Scoreboard นะครับแล้วก็วันนี้ลาไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวมาดูผลกันนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงสำหรับคู่นี้ นอตติ้งแฮมฟอเรส พบเชลซี